วันที่ เจ็ด สกรระดับอำเภอเพ็ญ จัดโครงการพัฒนาผู้เรียนแข่งขันทักษะวิชาการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดโครงการ ณ สกรระดับอำเภอเพ็ญ ระหว่างวันที่ แปด ถึง เก้า สกรระดับอำเภอเพ็ญ จัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามสอบโรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล และโรงเรียนบ้านโคกกลาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบเอ็ด นางนงลักษณ์แก้วนามเมือง ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครู สกรระดับตำบลบ้านธาตุ และบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพ ในโรงเรียนตามแนวพระราชดำริ โครงการด้วยรักและห่วงใยในราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ โรงเรียนบ้านหมู่ม่นพลโนนสะอาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ สกรระดับอำเภอเพ็ญร่วมแข่งขันกีฬาสกรอีสานเกมครั้งที่ แปด โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทวอลเลย์บอลครูหญิง ณ สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก นางนงลักษณ์แก้วนาเมืองผู้อำนวยการ ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดงานอำเภอเพ็ญ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีของดี สิบสอง ท้องถิ่นอำเภอเพ็ญ และเป็นกรรมการตัดสินการประกวดส้มตำลีลา ในงานอำเภอเพ็ญ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีของดี สิบสอง ท้องถิ่น ณ ลานหน้าที่ว่าการอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบเก้า นางนงลักษณ์แก้วนามเมืองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยนางสาวมิ่งขวัญญาติธรรมข้าราชการครู และนางวันเพ็ญทองดี ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ออกนิเทศเยี่ยมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพ ณ พื้นที่สกรตำบลทั้ง สิบเอ็ด แห่ง วันที่ ยี่สิบหก สกรระดับอำเภอเพ็ญจัดโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ค่ายติวเข้มเติมเต็มความรู้ เพื่อผลสัมฤทธิ์ในการสอบปลายภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พื้นที่สกรตำบลทั้ง สิบเอ็ด แห่ง